สวัสดีจ้า ยายจอยสวีเดนจ้า มื้อนี้มาชมบรรยากาศเอ่ออยู่อั่นตอนแลงเนาะจ้าเนาะอยู่หมู่บ้านทุ่มมะแนดเนาะจ้าเนาะ มาชมกันเลยจ้า เบิ่งยายจอยสิถ่ายบรรยากาศตอนแลงให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ นี่จ้านี่ นี่ บรรยากาศตอนแลงบรรยากาศดีจ้าเนี่ย เบิ่งเด้อจ้าเด้อ ยายจอยสิถ่ายให้เบิ่งรอบๆก่อนจ้าเนี่ยอันนี้สนามกอล์ฟ สนามกอล์ฟเด้อจ้าเด้อ แต่เฮาย่างย่างไปนำ ย่างไปนำนะจ้าเนาะ ยายจอยสิพาย่าง ย่างไปนำเด้อจ้าเด้อ ยายจอยสิพาย่าง ยายจอยพาย่างนี่ก็เอียงกล้องก็เอียงนะจ้ะเนาะ กล้องเอียงได้จักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ เอฟ ซี บ่ได้เอาขากล้องมาแม่จ้า เบิ่งบรรยากาศตรงนี้ด้วย งามงาม ตอนแลงเด้อจ้ะเด้อเนี่ย ยามมื้อแลง จ้ะ ถ่ายย่างถ่ายให้เบิ่ง ลมพัดเย็นเย็นจ้าเย็นจักหน่อย มีฮอดนกไหมจ้ะนั่นแหม เบิ่งนกเด้อจ้ะเด้อเบิ่งนก นกก็หลายแม่จ้า เบิ่งนกก็หลาย ยายจอยสิให้เบิ่งนกเด้อ เด้อนกก็หลายเด้อจ้ะเด้อ ยายจอยสิถ่ายให้เบิ่งรอบๆยายจอยบ่ได้มานี่โดนแล้วแม่จ้า มีสนามอันนี้พร้อมเด้อจ้ะเนี่ย สนามอันกีฬาแม่จ้าสนามอัน กีฬาเพิ่นมาเล่นกีฬาแล้วก็มาตีกอล์ฟตีหยังพร้อมแม่จ้าเนี่ยแม่ นี่ อืม อืม มีน้ำพุพร้อมจ้ะบรรยากาศดี มีคลองน้ำน้อยๆหญ้าก็งามจ้า ลมแรงจ้า ยายจอยมาอยู่กลางอันนี้ก็ลมแรง อืม แต่กี้ยายจอยก็อยู่นี่ล่ะจ้าแต่ว่ายายจอยบ่ได้ เดี๋ยวนี้ยายจอยก็ย้ายแล้วยายจอยก็บ่ได้อั่น บ่ได้อยู่แล้วจ้าอืมมันเป็นบ้านจัดสรรเนาะจ้ะเนาะ นกเบิ่งนกแหน่จ้า มันมากินอันนี้แล้วก็ขี้ใส่ ลูกกอล์ฟก็ขาวอากลากอยู่พู้น มีลูกกอล์ฟ ขาวอากลากอยู่พู้น เดี๋ยวยายจอยสิพาย่างไปอีกเด้อ ไปย่างไปอีกเด้อจ้าเด้อท่านผู้ชม ยายจอยสิพาย่างไปอีกจักหน่อย พาย่าง เดี๋ยวนี้มันมีบ้านจัดสรรขึ้นมาอีกแล้วแหมจ้า มีบ้านจัดสรรขึ้นมาใหม่ เพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่ล่ะขาย ขายแหมจ้าอืม เบิ่งนกอื้อฝูงนก มันมากินซุมื้อเดะนี่จ้ะ มาซุมื้อซุมื้อ จ้ะ อืมยายจอยสิเบิ่ง นี่ยายจอยก็สิให้เบิ่งหม้องนี้นำเด้อจ้ะเด้อ นี่ เบิ่งฝั่งนี้นำ อืม อันนี้คือโรงยิม ประจำหมู่บ้าน โรงยิมประจำหมู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ มันก็มีโรงยิม ย่างไปอีกจ้ะย่างไปอีกจักหน่อย ยายจอยว่าสิลงไปหม้องพู้น ลงไปทางย่างปกติเขาบ่ให้ย่างหม้องนี้เดะจ้ะ แต่ยายจอยก็อยากย่าง เพราะว่ามันมันสูงมันเหลียวเห็นแต่ถ้าไปย่างทางรถอั่นจักรยานมันย่างบ่ได้แหมจ้ะเพราะว่าหยังเพราะว่ามันอั่น มันต่ำ มันต่ำกว่าถนนแล้วบัดนี้ต่ำกว่าถนนแล้ว ยายจอยก็ถ่ายรูปบ่ได้แหมจ้า อืม ยายจอยก็เลยย่างข้างเทิง ยายจอยเลยย่างข้างเทิงนี่ล่ะ อืมสิให้เบิ่งวิว บัดนี้เดี๋ยวเบิ่งยายจอยสิข้ามไปฝั่งนั้นเนาะ ยายจอยสิข้ามไปฝั่งนี้ ข้ามไปฝั่งนี้เนาะบัดนี้เนาะยายจอยสิข้ามฝั่งนี้ นี่หม้องจอดรถลานจอดรถเด้อจ้ะเด้อ ลานจอดรถสนามกอล์ฟ มีร้านอาหารพร้อมเด้อจ้านี่หม้องนี้เป็นร้านอาหาร หม้องนี้คือร้านอาหารเด้อจ้ะเด้อนี่ ที่มือยายจอยซี้เป็นสโมสร มีกาแฟมีอ่า หม้องนี้ก็ก็แม่นนี่หม้องนี้ก็แม่นนี่จ้ะ เป็นสโมสรของเขาเจ้ากัน มีกาแฟ เบิ่งเบิ่งเพิ่นเพิ่นมีฮอดหม้องนี้แหมจ้า มีรถตีกอล์ฟ งามงามนี่ อื้อเบิ่งเด้อ บัดนี้งามเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้ยายจอย ยายจอยก็สิถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะจ้า อืม วิวดีวิวงามบ่จ้ะพู้น ใกล้ๆพู้น งาม ไปพู้นมีฮอดโรงเรียนเด้จ้ะ หม้องนี้ก็หม้องนี้ก็เป็นไอ้เป็นบ้านบ้านจัดสรรที่ที่เจ้าไอ้ที่เจ้าของ เอ่อหมู่บ้านทุ่มมะแนดเพิ่นอั่นนั่นแหมจ้ะเพิ่นสร้างให้คนซื้อ ซื้อแล้วก็อั่น เพิ่นสร้างขายผู้ใดอยากอยู่ก็มาอยู่ก็ต้องซื้อแหมจ้ะ แต่ปกติเพิ่นสิเช่าเด้อจ้ะเด้อเพิ่นสิให้เช่าแต่ที่ดิน บัดนี้อั่น ตรงนี้เพิ่น เพิ่นอ่าเพิ่น สร้างขึ้นมาหลังใหญ่เนี่ยก็หลายล้านอยู่ดอกจ้ะแต่ว่าก็สร้างให้มาเบิ่งอั่น สิมีคนมาอยู่เต็มบ่ ถ้าเบิ่งเด้อจ้ะสิมีคนมาอยู่เต็มบ่อืม นี่เบิ่งวิวตะเว็นสิตกดิน สนามกอล์ฟ งามเดะจ้ะเนี่ย ยายจอยสิถ่ายให้เบิ่ง ถ่ายให้เบิ่งรอบรอบเบิ่งนกเบิ่งดูนก นกไหมจ้ะอืม หม้องนี้ก็ยายจอยมาส่งแบส่งเห็ดประจำจ้า บ้านหลังอั่นบ้านหลังนี้แหมจ้ะเดี๋ยวยายจอยสิชี้ให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ บ้านหลังอั่นหลังหม้องหม้องทางแยกเนี่ย หม้องทางแยกน่ะไอ้ มันเป็นบ้านไอ้นี่มันเนี่ยหลังทางแยกทางแยก มันสิมีซอยเข้าไปทางนี้ ยายจอย เป็นหมู่ของยายจอยจ้ะ เลามีผัว อั่นเลามีเมียเป็นคนไทย ค่ะเป็นหมู่ยายจอยนี่ล่ะ โอเคจ้าส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ให้ยายจอยด้วยจ้าขอบคุณหลายๆค่ะกดติดตามกดไลก์กดแชร์ยายจอยด้วยจ้า พ้อกันใหม่จ้าหวัดดีจ้า